สวัสดีครับลุงกำนันจะไปไหนกันครับ
อ้าวป๋อง กลับมาเยี่ยมบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ลุงจะไปสร้างฝายชะลอน้ำกันหน่อย
ไม่ได้กลับมาเยี่ยมครับ แต่จะมาอยู่เลย พ่อกับแม่อยากให้มาช่วยงานที่บ้านนะครับ ว่าแต่ลุงกำนันจะไปสร้างฝายชะลอน้ำมันคืออะไรนะครับลุง ผมเคยได้ยินเขาพูดกัน แต่ทำไมลุงต้องไปสร้างฝายด้วยล่ะครับ
อยากรู้ใช่ไหม ว่างหรือเปล่าล่ะ งั้นก็ไปด้วยกัน ฝายชะลอน้ำก็คือสิ่งที่เราสร้างขึ้น เพื่อกั้นขวางทางเดินของน้ำและชะลอการไหลของน้ำ สร้างความชุ่มชื้นให้กับผืนป่า ลดการเกิดไฟป่า เมื่อมีน้ำป่าก็สมบูรณ์ พืชพันธุ์ไม้ต่างๆ ก็เจริญเติบโตดีขึ้น มีทั้งพืชสมุนไพร เห็ด หน่อไม้ พืชผักต่างๆ ก็เกิดขึ้นตามมาทำให้ชาวบ้านมีรายได้จากการหาของป่าเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วลุงไปได้ความรู้นี้มาจากไหนครับ
ตอนนั้นลุงไปดูงานที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ ไปเห็นเขาทำฝายชะลอน้ำ เจ้าหน้าที่อธิบายให้ลุงฟังว่า การสร้างฝายเป็นแนวพระราชดำริทฤษฎีการพัฒนาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรสิ่งแวดล้อม ดิน น้ำ ป่าไม้ ทรงคิดค้นหาวิธีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ และในเรื่องของป่าไม้นั้น ทรงเสนอวิธีการเพื่อใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ ก็คือการทำฝายชะลอน้ำหรือฝายชะลอความชุ่มชื้นที่เรียกว่าเช็คแดม ซึ่งหมายถึงสิ่งก่อสร้างที่ขวางทางกั้นลำน้ำขนาดเล็กลำห้วย หรือลำธารในบริเวณต้นน้ำหรือพื้นที่ที่มีความลาดชันสูง เพื่อให้น้ำที่ไหลมาแรง สามารถที่จะชะลอการไหลช้าลง และเก็บกักตะกอนได้ เพื่อไม่ให้ลงไปสู่บริเวณลุ่มน้ำตอนล่าง เป็นวิธีการอนุรักษ์ดินและน้ำอีกวิธีหนึ่งด้วย ลุงก็ลองศึกษาดูและชวนชาวบ้านมาสร้างฝายได้2-3 ปีแล้ว ได้เห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วน้ำมามาก แต่หมู่บ้านเราก็ไม่ท่วม ถ้าเป็นเมื่อก่อนชาวบ้านเดือดร้อนแน่
ลุงกำนัน ตรงนี้เหมาะที่จะสร้างฝายนะ เพราะบริเวณลำห้วยตรงนี้มีความลาดชัน และเป็นร่อง เราสามารถกักเก็บน้ำได้ ที่สำคัญตลิ่งทั้งสองด้าน ที่เราจะสร้างฝายสูง ก็จะไม่ทำให้น้ำท่วม และกัดเซาะเป็นร่องน้ำได้
ป๋องรู้ไหมว่ารูปแบบการสร้างฝายมี3แบบนะ วันนี้เราจะทำฝายแบบท้องถิ่นเบื้องต้น หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าฝายแมว เป็นฝายแบบแรกที่ก่อสร้างด้วยวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่นไม้ไผ่ กิ่งไม้ ท่อนไม้ ขนาบด้วยก้อนหินขนาดต่างๆ ที่เราหาได้จากในลำห้วย หรือล่องน้ำ พื้นที่ที่เหมาะจะสร้างก็คือพื้นที่สูงชัน เป็นต้นน้ำและมีความลาดชันสูง
ลุงกำนัน ฝายนี้คือแบบแรก แล้วอีกสองแบบที่ลุงบอกเป็นแบบไหนล่ะครับ
เดี๋ยวลุงพาไปดู ฝายชะลอน้ำแบบที่สองแบบเรียงด้วยหินค่อนข้างถาวร เป็นการก่อสร้างโดยการเรียงหินเป็นผนังกั้นน้ำ ก่อสร้างบริเวณตอนกลางและตอนล่างของลำห้วย หรือร่องน้ำ เหมาะสำหรับพื้นที่ลาดชันปานกลาง สามารถเก็บกักน้ำในช่วงฤดูแล้งได้บางส่วน ฝายแบบที่3แบบคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นการก่อสร้างแบบถาวร ส่วนมากจะสร้างบริเวณตอนปลายของลำห้วยหรือล่องน้ำ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ลาดชันต่ำ สามารถกักเก็บน้ำในฤดูแล้งได้ดี การสร้างฝายชะลอน้ำหรือเช็คแดม เราต้องคำนึงหลายสิ่ง 1. การใช้วัสดุก่อสร้างและรูปแบบต้องดูความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเรา 2. ความแข็งแรงต้องมากพอที่จะไม่เกิดการพังทลายเสียหาย ยามที่ฝนตกหนักและกระแสน้ำไหลแรง 3. ควรก่อสร้างในพื้นที่ที่ช่องลำห้วยมีความลาดชันต่ำเพื่อที่จะได้สร้างฝายที่มีขนาดไม่เล็กเกินไป อีกทั้งยังสามารถกักน้ำและตะกอนได้มากพอสมควร และในลำห้วยที่มีความลาดชันสูงก็ควรสร้างฝายให้ถี่ขึ้น 4. วัสดุก่อสร้างประเภทไม้ไผ่กิ่งไม้ ท่อนไม้ที่นำมาใช้ในการสร้างฝาย เราจะใช้เฉพาะไม้ล้มขอนนอนไพรเป็นลำดับแรกก่อน ถ้าจำเป็นต้องใช้ไม้อย่างอื่น ก็จะใช้ให้น้อยที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปตัดไม้ในป่า 5. ควรดำเนินการก่อสร้างฝายชะลอน้ำหลังฤดูฝนหรือหลังน้ำหลาก และควรมีการบำรุงรักษา ขุดลอกตะกอนซ่อมแซมสันฝายและทางระบายน้ำล้นอยู่เป็นประจำ
ลุงกำนัน ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพมาก แนวพระราชดำริที่พระราชทานไว้นั้น มีประโยชน์มากมายเหลือเกิน เห็นได้จากที่ลุงกำนันได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาใช้ในครั้งนี้ทำให้ป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ ผมจำได้ว่า ป่าบ้านเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนี้ จากนี้ไปผมจะศึกษาแนวพระราชดำริและโครงการต่างๆ ที่ท่านพระราชทานไว้มาประยุกต์ใช้บ้างแล้ว
ดีละป๋อง ถ้าทำตามแนวพระราชดำริหรือหลักการทรงงานของพระองค์ท่าน อย่างเช่นประหยัดเรียบง่ายแต่ได้ประโยชน์สูงสุดเหมือนอย่างการสร้างฝายนี่ไงป๋อง
ครับลุง